ไผต้นบักสีดาอยู่หม่องใดต้นบักสีดา
พี่ดา
ต้นบักสีดาหรือต้นฝรั่งนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะมาซื้อ พันไม้ครับไปลง ที่บ้านนะครับ นี่ต้นบักสีดาอยู่ทางนี้ เพิ่นขยาย เอาต้นนี้ต้นนี้นี่ต้นนี้ติดลูก เราซื้อต้นฝรั่งแบบ ที่ติดลูกนะ เอาแบบติดลูกไปนะครับ นี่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  ทำไมติดลูกแล้วกิ่งมันไม่สวยเป็นต้นเดียวอย่าง เดี๋ยวหาดูเพิ่มหาดูใหม่หาดูใหม่ แต่ว่านี่มันมีติดลูกนี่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  ต้นหนึ่งที่ติดลูกครับ นี่เจอแล้ว ติดลูกครับ โอ้ยมดกัดมดกัดพี่น้อง มดอิหยังวะ จำเจ็บเลย หืม
อันนี้ต้นนี้หยัง อันนี้ต้นนี้หยัง
โดนยังวะ เจ็บเลย นี่ครับก็มาซื้อผมจะซื้อ อันนี้เป็นน่าจะเป็นฝรั่งไร้เม็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า เอาสองต้นพัน เดี๋ยว
กำลังว่าคิดหาอีหยังว่าซั่นดอก
ต้องหาแบบ ที่เป็นกิ่ง
ต้นจักบาทนี่
ที่มันแตกกิ่งเยอะๆนะครับ มันจะได้ ติดลูกเร็วนะครับผมต้นฝรั่งนะครับ หรือต้นมักซีดาบ้านนอกผมเอิ้นมักซีดาครับคนอีสานเขาเอิ้นมักซีดา พี่น้อง เอาต้นยังบัดนี้ตะคองนั่น ได้ต้นยังอ่ะ
ละมุด
โอ้ย
เอามันก็บ่มีหมากว่าหันที่จะเห็นหมากอยู่
พุ่นเดชต้นมีหมากนั่นเลี้ยวไปยังเห็นหมากอยู่นั่น ตัวอะไรไม่รู้ครับกัด เจ็บเลย เดี๋ยวไปดูว่าแม่บ้านเอาต้นอะไรมั่ง ไหนเอาต้นหยัง
ละมุด
ละมุดต้นหนึ่ง
เออ
แล้วมีต้นหยังอีก
อันเพิ่นบ่มีบักกอก
บ่มีมะกอกน้ำ
เอาลำไยบ่
บ่บ่บ่
อันเขาคือว่าให้เอาลำไยไปปลูก
บ่ ลำไยอีดอเป็นจังได หึ
จักแล้ว
โอ้ยเจ็บ มันเป็นยังไงครับลำไยอีดอใครรู้มั่งบอกด้วย ลำไยนี่มันต้องรักษาต้นดีๆครับ ก็ ไม่อยากจะปลูกเท่าไหร่ครับ ใบมันร่วงเยอะนะครับ เอาอะไรที่มันปลูกง่ายๆดีกว่าครับ อย่างฝรั่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็พุทราผมมองมามีอยู่ลูกหนึ่งนี่ไง นี่ มีอยู่ลูกหนึ่ง
เอาบักม่วงอีกบ่
บอพอแล้วม่วงพอแล้ว
โอ้อยากได้บักกอกน้ำมันบ่มี
นะครับ เดี๋ยว
ไปซื้อไสอ่ะ
ตอนนี้ต้นฝรั่งผมว่าจะเอาอีกต้นหนึ่งผมเอาไป3 ต้นเอง
แล้ว มันบ่เป็นปุ่ม แม่นค่ะ
นี่ครับ อันนี้ได้แล้วครับไร้เม็ดได้มาแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับ
เธอก็ตัดให้เพิ่นไปเรื่อยๆแน่นี่
นี่ นะครับ ก็เป็น4ต้นนะครับ ฝรั่ง4ต้น แล้วก็ละมุด1ต้น อ้าวคิดค่าเสียหายยาย นี่ครับ <laughs> โอ้ย ทุเรียนมัน ปลูกว่าทันใดดอกมันบ่มีคนเบิ่งดูแลให้ จักบาทละยาย
ป้าบ่ได้เลย
ครับ
400 500
จ้ะ นี่ครับ
ว่าสิมาหาต้นบักกอกสิไปหา
คุณเด้คุณเขาไปขาง
โอ
ไสอ่ะ
ทั้งคุณ
้ข้างทั้งบุญ
เขาไปขายเบี้ยบักพริกกับอัน
โอ้นั่นอยู่เฮือนหลังนั่น
แม่น
โอ้ยขยายสาขาเนาะ
บ่มีบัก
ใหญ่โต
บ่
กอก
เลยบัดนี้
บักกอกสิไปเอาไสบัด
ขยายไปอันเขาให้เบิ่ง
ร้านใด
งานเพิ่นรู้จักกันเพิ่นทำงานนำกันกับข้อย
โอ้
เขาให้ดูแลให้5 ปี
เตี้ย โอ
เดี๋ยว้เขาจึงลูกเขาใหญ่เขาจึงสิมา
โอ้ ก็คือให้เฮาขายเองเลย
ขายเองเขาก็สิมาขายของเขานำ เขาก็ขายหน้าบ้านเขานะ
นี่บัดนี้ฝั่งนี้ของเราตะกี้มีร้านเดียว นะครับ ผมมารีวิวให้เพิ่นตะกี้มันมีอยู่ร้านเดียวตะกี้
อันร้านใดก็ขายบักกอกต้นบักกอกน้ำนี่ไง
อัน ถามเบิ่งนำหมดนี่ล่ะแต่กี้ก็ขายอยู่มันเอามาอันเบิดบ่ได้เอามาหลาย
โอ้
เอามาประมาณ5-6ต้น
ครับ ตะกี้มีแต่ร้านแม่ใหญ่ละร้านเดียวตะกี้ แต่ลูกสาวเจ้าบ่ผู้นั้นหรือจังได
หลาน
หลาน
หลานสาวลูกเอื้อย
โอ้ลูกเอื้อยติ อันแปลงอัน ผักอันนั้นเราอันผักออร์แกนิกเราอันเราเซาเฮ็ดแล้วบ่
บ่เซาแล้วคุณอยู่บ้านคุณ
ติ
เอาลงไปบ้าน ก็ขายคุมื้อเขาก็ไปส่งตลาดอยู่
ครับผักออร์แกนิกเรา
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เจ้ นี่ครับ จากเฮ็ดแค่ งานเกษตรธรรมดาเนาะ เฮาก็ต้องมีแนวคิดแนวอ่านนี่ครับเราเอามาลงบ่ว่าสิเป็นเบี้ยบักฮุ่งเบี้ยผัก
หลายปีอันปัญหาลงตัวเขาก็สิมาเอามาให้ ข้างหลังมันมีสองไร่ เขาก็จะมาโชว์ให้ลูกค้าเบิ่งอยู่
อ๋อ
บ่ทันได้เฮ็ดเขาก็เลิก
ครับ ตอนนี้
เรื่องหน้าอยู่ให้ลูกค้า
ตอนนี้ก็ขยายกิจการออกมาใหญ่โตเลย ตะกี้ร้านน้อยๆเนาะ
แม่น
ขายอันนั้น ซื้อนำลาวตั้งแต่เพิ่นเปิดร้านที่แรก ผมมาซื้อตุ๊กตาตะกี้ ซื้ออันพวกกระถางอะนะ ซุมื้อนี้ลาว
ของนางเขียน
ครับ แม่น ตะกี้ลาวก็ขายดิน มีอยู่เจ้าเดียว ตะกี้ ซุมื้อนี้ โอ้ เต็มเลยเนาะ ยายเนาะ แม่นหมดพุ่น
ก็ไปขายคือกัน
โอ้ ก็เฮ็ดนำกันไปละครับ อาชีพสุจริต เฮาบ่ได้ไปว่าสิมาว่าผู้นั้นมาขายแข่ง ผู้นี้มาขายแข่งเนาะ แล้วแต่เขาเจ้า
ขายมัน
เออ แล้วแต่เขาเจ้าสิเข้าร้านใดเอานะ นี่ครับผม
เขาร้านนี้คืองานนั้น เดี๋ยวไปหาเบิ่งเอาอันใด
เออ ผู้ใดอยากได้ร้านใดก็เข้าไปเอาเบิ่งเนาะ นี่ครับ คือการเอื้อเฟื้อในการทำธุรกิจนะครับ มันเป็นธุรกิจต้นไม้ ไผอยากปลูกอยากขายก็ได้หมดแหละ เพิ่นบ่ได้ห้ามกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าในด้านการบริการของเฮา มีส่วนลดมีหยังให้กันก็พอสิได้ขายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC นะครับผม ก็มาซื้อต้นไม้ไปปลูกบ้านครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ ครับผม